สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุกกับบละคือเก้าค่ะพี่น้องค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมากิน เมี่ยงหมูสามชั้นค่ะพี่น้องค่ะหมูสามชั้นหั่นมาแบบตอนหนาๆแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่กับน้ำจิ้มค่ะทุกคน เนี่ยให้ดูน้ำจิ้มโอ้ ซิมมึงก่อนคำแรก อืม อืม
มาครับมากินด้วยกันเลยครับ
น้ำจิ้มแซ่บจัดจ้านคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ห่อบถนัด ถ้าห่อบถนัดกับ แต่ละคำไปเลย
อืม
หมูคำหนึ่งผักคำหนึ่ง
แซ่บ
เขาเฮ็ดหยังบ่น่ะหึน่ะ
เตรียมของกันละมั้ง นี่เลย
อืม อืม น้ำจิ้มค่ะ แบบรสๆ อืม ตักน้ำจิ้มใส่ สดเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่จิ้มหลายๆสดแบบนี้เลยค่ะ อืม ตามด้วยผัก อืม อืมเอา
อืม
เมนูแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ อืม ใส่เส้นลงไป ใจเย็นๆเด้อสตีข้างเอาได้แบบนี้
อืม มันรอแล้ว
อืมนั่นพี่น้อง อืม
อืม รสชาติ แซ่บมาก
เด้งๆเลยค่ะทุกคน อืม ผักแกมือไม่แต่ผักกาดหอมค่ะ ชิมไปเรื่อยเนาะ
อืม
ต้นหอม
ต้นหอม
จับคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ จับแบบเปล่า
อืม
อืมมา
มีอากาศครึ้มมาอีกแล้ว
ทุกคนโอ้ ยกระดกตกไปแล้วพี่น้องเอ้ยว่าจะให้เบิ่งได้ อืม
<laughs> ดิ้นได้นะ
นี่ ลาดลงยั่วๆอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะเบิ่ง
เส้นใส่ไปได้สิ
อืม
หรือว่าไม่ไหว
ไม่ไหว มันคงเคงคงเคงประคองบ่ไหว
อืม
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 ต้องสับ อืม ต้องเอาน้ำตักเอาบ่วงตักเอา จังสะใจค่ะ อืม
แซ่บมากเลยน้ำจิ้ม
อืม ช่วงนี้แบบว่า ฝนฝากสิมาบ่อยเนาะ
อืม
เฮ็ดหยังต้องฟ้าวค่ะพี่น้องคะ ให้ท่านฝนท่านฝ่า อืม หลานน้ำจิ้มยั่วๆแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ อืม สามชั้นแบบช่ำๆเลยค่ะ แซ่บๆช่ำๆอ๋อคน
ตุ๋นมาพอดีเลยนะ
อืม
เออสด แซ่บ เผ็ดด้วย
อืม อืมมันนี่เสียงรถหลายเนาะ
อืม
คือคักให้คำเลยค่ะทุกคนค่ะ อืม ดูสิคะ มาค่ะมาค่ะยั่วๆ อืม
ก็เต็มตัวหนีฝนหรือเปล่า มืดไหมครับตั้งเขา
อืมบ่เลยบ่ อืมเลยเลยนี่
อืม
นุ่มเด้งสะใจให้ค่ะพี่น้องครับมื้อนี้มันเยิ้มๆ อย่าอย่าซิดหลายเด้อ
อืม
แล้วเขาสิได้เล่นคือเขาได้
อืม
<laughs> บอกว่าอย่าซิด <laughs> อืม
คำสุดท้ายแล้ว สองเลยนะ
อืม อืม
อืม เสกนะคำนี้ มาครับคำสุดท้ายแล้วครับ
สำคัญพี่น้อง แบบว่ามันเยิ้มๆต้องมาแบบนุ่มๆค่ะพี่น้องคะ สุดยอด น้ำจิ้มแบบแซ่บๆอื้อหือ มันนี่คือรสแห้งเป็นเมนูแบบกินเล่นกับแกล้มได้เลยค่ะพี่น้องคะ จังไดตุ๊กก็ฝากค่ะพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กกับบอลลาน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ